Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นโยคะยามเช้าช่วยเพิ่มความสดชื่นนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการนอนหงายนะคะ แล้วชูเข่าขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากท่า Bridge Pose นะคะ กดหลังล่างหลังกลางแล้วก็สะโพกติดลงที่พื้น ชันเข่าสองข้างกว้างประมาณช่วงสะโพกค่ะ กดปลายเท้าสองข้างราบพื้นค่ะ มือสองข้างวางราบลำตัว คางกดใกล้อกเอาไว้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาวค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาวค่ะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาวค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆยกสะโพกขึ้นนะคะ กดเท้าสองข้างลงพื้นให้แน่นๆ หายใจเข้าค่อยๆยกสะโพกขึ้น ยกขึ้นไปให้สูงๆ ถ่ายน้ำหนักไปที่หัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะ เราจะรู้สึกตึงที่ต้นขาและหัวไหล่นิดหน่อยนะคะ หัวไหล่ไม่ฝืดนะคะ หายใจออกยาวๆ ค่อยๆลดหลังบน หลังกลาง หลังล่าง และสะโพกลดลงค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเร็วขึ้นนะคะ อีกสี่ครั้งนะคะ หายใจเข้าดันสะโพกยกขึ้น หายใจออกลดหลังบนหลังกลางหลังล่างค่ะ หายใจเข้ายกยกสะโพกขึ้น หายใจออก ลดสะโพกลงผ่อนคลายค่ะ ไม่เกร็งคอไม่เกร็งหัวไหล่ยกขึ้นนะคะ หายใจเข้าดันสะโพกยกขึ้น หายใจออกลดสะโพกลงค่ะ ใครบริเวณยกแล้วกด ยกเท้ายกนะคะ กดส้นเท้าลงนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น หายใจออก อีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น หายใจออกลดสะโพกลงช้าๆ ผ่อนคลายค่ะ ยืดขาสองข้างไปด้านหน้าค่ะ ขยับขาซ้ายขวาขึ้นลงขึ้นลง คลายขากันเล็กน้อยนะคะ นี่ตั้งชันเข่าข้างใดข้างหนึ่งก่อน เดี๋ยวพลิกตะแคงตัวยกตัวขึ้นมาค่ะ นั่งอยู่ในท่าสุขอาสนะค่ะ เท้าซ้ายอยู่ด้านใน เท้าขวาอยู่ด้านนอกค่ะ เดี๋ยวเราจะยืดลำตัวนะคะ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นด้านบน หายใจออกลดมือสองข้างลงช้าๆ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกลดมือสองข้างลงค่ะ หายใจเข้ายกมือสองข้างขึ้น หายใจออกลดลงช้าๆค่ะ วาดมือซ้ายไปด้านขวาค่ะ แล้วบิดลำตัว มองตรงไปทางด้านขวาช้าๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว จากนั้นไต่มือมาตรงกลาง หายใจเข้า ผ่อนคลาย เอามือซ้ายไปด้านซ้ายแล้วไต่มือขวาตามไปค่ะ กดเข่าลงนะคะ ใครไปได้ไกลแค่ไหนแค่นั้น หายใจเข้ายืด หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก ทีนี้ไต่มือกลับมาตรงกลางค่ะ ยืดสันหลังขึ้นบนเพดานอีกครั้ง หายใจออกค่อยๆวางศอกลงที่พื้นค่ะ พยายามถอยสะโพกไปทับด้านหลังนะคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว จากนั้นพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วพับเพียบไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วตั้งลำตัวอยู่ในท่าโต๊ะนะคะ แยกมือสองข้างกว้างประมาณเท่าช่วงหัวไหล่นะคะ ถ่ายน้ำหนักให้ทั่วสิบนิ้วมือนะคะ แขนยืดให้ตึงค่ะ หมุนศอกไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ แล้วใช้แรงที่ต้นขาแยกเข่าสองข้าง กว้างเท่าช่วงสะโพกค่ะ หน้าแข้งราบพื้นค่ะ ปลายเท้าราบพื้นค่ะ ข้อมือกับหัวเข่ากว้างเท่าช่วงลำตัวนะคะ เก็บแกนกลางลำตัวค่ะ ให้ขนานกับพื้นนะคะ ตามองตรงไปด้านหน้า เดี๋ยวเราจะทำแคทคาวโพสนะคะ พร้อมกันห้าครั้งนะคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว บริหารยืดแกนกลางลำตัวขึ้น เชิดหน้าขึ้นหาเพดานนะคะ หายใจเข้าโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ ตามองไปที่สะดือนะคะ ม้วนก้นกบเข้าแมวท้อง หายใจเข้าหย่อนหน้าท้อง เปิดอกโล่งหัวไหล่ ตามองไปด้านหน้า หายใจออกม้วนก้นกบเข้าแมวท้อง ม้วนหลัง คางใกล้อกค่ะ ตามองที่สะดือ หายใจเข้าหย่อนท้อง หายใจออกม้วนก้นกบเข้าแมวท้อง เก็บคางชิดอกค่ะ อีกสองครั้งค่ะ หายใจเข้าหย่อนท้อง เปิดอก ลดหัวไหล่ตามองไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกม้วนก้นกบ เขม่าท้อง เก็บคางชิดอกค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้าเชิดหน้าขึ้น หายใจออกโค้งหลังเยอะๆค่ะ แล้วหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออก จิกปลายเท้าทั้งสองข้างไว้ค่ะ แล้วค่อยๆยกขาขวาขึ้นไปด้านบนค่ะ จากนั้นค่อยๆยืดขาขวาไปด้านหลังค่ะ คว่ำสะโพกลงนะคะ ให้ขนานกับพื้น แล้วหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นกลับไป หายใจออกวาง หายใจเข้าดึงขึ้น สาม หายใจเข้าดึงขึ้น หายใจออกวาง หายใจเข้าดึงขึ้นห้า หายใจออกวาง วางเข่าลงค่ะ ผ่อนคลายนะคะ จากนั้นดึงขาซ้ายขึ้นไปด้านบน แล้วงอขาซ้ายเล็กน้อย สะโพกไม่เปิดนะคะ คว่ำสะโพกลงนะคะ ตามองไปด้านหน้า หายใจเข้ายืดขาออกค่ะ หายใจเข้าดึงกลับ หายใจเข้า ดึงกลับ หายใจออกสี่ หายใจเข้าดึงกลับ และหายใจออกห้าค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกวางเข่า ลงค่ะ ยืดแขนสองข้างไปด้านหน้าค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาวค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว จากนั้นกดมือทั้งสองข้างให้แน่นๆนะคะ ค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมา เป็น all four อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดันตัวขึ้นสู่ท่า downward facing dog ค่ะ กดมือสองข้างให้แน่นๆค่ะ หายใจออกดันเข่าขึ้น ค่อยๆโด่งสะโพกยกขึ้น หาเพดานค่ะ กดหัวไหล่ให้ห่างหูค่ะ คางใกล้อกค่ะ ถ้าใครที่ตึงมากๆ งอเข่าสลับสลับซ้ายขวาซ้ายขวาช้าๆก่อนได้นะคะ แล้วค่อยกดส้นเท้าลงที่พื้นค่ะ ถ้าใครยืดหยุ่นดี เราจะถ่ายน้ำหนักไปที่เท้านะคะ โด่งสะโพกขึ้นให้สูงๆ ใครไหวนะคะ เรายืดขานะคะ ลงสะโพกขึ้นสูงๆนะคะ ตามองไปด้านหน้าแล้วย่อเข่าก้าวขวาไปตรงกลางระหว่างฝ่ามือค่ะ จากนั้นค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นมาจิกปลายเท้าซ้ายไว้ค่ะ ย่อเข่าขวาลงค่ะ ปรับสะโพกให้สแควร์ค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ยืดแขนสองข้างขึ้นด้านบน ยืดขาซ้ายให้ตึงไว้ค่ะ ถ่ายน้ำหนักไว้ที่ส้นเท้า หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ขออีกสองลมหายใจค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว อีกรอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว จากนั้นยืดแขนขึ้น ลดมือลง คว่ำเท้าขวาไว้ค่ะ แล้ววางเข่าซ้ายลงค่ะ ปลายเท้าซ้ายราบพื้นค่ะ หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆยืดขาขวาให้ตึงค่ะ ถ้าไหวกดปลายเท้าลง ถ้าไม่ไหวตั้งปลายเท้าขึ้นค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆผ่อนศอกพับตัวลงใกล้ขาค่ะ บริเวณแฮมสตริงได้ทำงานบริโภคบริเวณสะโพกด้านข้างได้ผ่อนคลายนะคะ ถ้าไม่ไหวจริงงอเข่านิดหน่อยได้นะคะ ถ้าใครไหว ไม่ต้องงอเข่าจะได้ยืดตึงเพิ่มค่ะ สาม สอง หนึ่ง แล้วยกเข่ากลับมาที่เดิมค่ะ จิกปลายเท้าซ้ายยกเข่าซ้าย แล้วถอยขวากลับไปค่ะ เป็น downward facing dog อีกรอบค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาว เข้าลึก หายใจออกให้ยาว ตามองไปด้านหน้าก้าวซ้ายไปด้านหน้าตรงกลางระหว่างฝ่ามือค่ะ ใช้แกนกลางลำตัวเยอะๆแล้วหมุนตัว ยกขึ้นยกตัวขึ้นมา ยืดขาขวาให้ตึงค่ะ สะโพกเปิดไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ เก็บก้นขึ้นไปแล้วยืดแขนสองข้างขึ้นด้านบน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาว ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง หายใจเข้ายืดแขนขึ้น หายใจออกวาง มือวางข้อมขาซ้ายค่ะ แล้วลาบเหล่าเข่าขวาค่ะ ลาบหลังเท้าลงที่พื้นค่ะ เปิด หายใจเข้ายกอกขึ้น หายใจออก ยืดขาซ้ายให้ตึงค่ะ ใครไม่ไหวตั้งปลายเท้าถ่ายน้ำหนักไปที่ส้นเท้าค่ะ แล้วค่อยๆวางอกลงไปแตะที่ต้นขาค่ะ ใครไม่ไหวงอเข่าก่อนได้ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ผ่อนไหล่ผ่อนศอก ผ่อนคลายนะคะ แม้ว่าท่ามันจะไม่ผ่อนคลาย แต่เราพยายามคิดว่าเรากำลังผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว สาม สอง และหนึ่ง หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่อยๆผ่อนเข่ากลับไปค่ะ จิกปลายเท้าขวา ลอยเท้าขวาค่ะ แล้วถอยซ้ายกลับไปคู่ขวาสู่ downward facing down อีกรอบค่ะ ขยับขาซ้ายขาขวาขึ้นลงค่ะ พยายามยืดไหล่ให้ตึงๆ ยืดไหล่ไปด้านหลังค่ะ โด่งสะโพกสูงๆเอาไว้ ใครไหวถ่ายน้ำหนักไปที่ส้นเท้าด้านหลังค่ะ ร่างกายจะเป็นสามเหลี่ยม หรือวีคว่ำนะคะ เราจะไม่ถ่ายน้ำหนักไปที่ข้อมือด้านหน้านะคะ เซฟข้อมือไว้นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ตามองตรงไปด้านหน้าย่อค่ะ แล้ว จ้ำกระโดดไปตรงกลางเสือ ค่อยๆงอเข่าเข้ามาค่ะ เอามือมา โอบขวาค่ะ โอบขาค่ะ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆยกศีรษะ ลอยหลังบนขึ้นมา เหมือนเราจะเอาหน้าผากไปแตะที่หัวเข่านะคะ ไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ พอบ่าไหล่ดึงให้ห่างหูค่ะ ปาวนิตาอาสนะค่ะ แล้วค่อยๆลดศีรษะลงค่ะ วางมือลงข้างลำตัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โยคะยาวเช้า ยามเช้าในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ใจด้วยนะคะ คลิปใหม่จะได้ไปแจ้งเตือนใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ